สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้ผมจะพามาเล่นเกมจากอนิเมะอีกเกมหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้เปิดให้เล่นอยู่บน store ไต้หวันนั่นเองนะครับ ตัวอนิเมะเนี่ยภาษาไทยชื่อว่าเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วนะครับผมก็ใครที่สนใจเนี่ยลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปนะครับ ส่วนชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยก็อ่านตรงคลิปเลยละกันนะครับ เพราะว่าชื่อมันยาวเหลือเกินนะครับผมโอเค เราไปดูบรรยากาศตัวเกมกันเลยดีกว่านะครับ ในส่วนของเกมนี้จะเป็นแนว RPG นะครับ เรียกว่าเป็นลิขสิทธิ์แท้เลยนะครับ ผมมากดเข้าไปนะครับ เดี๋ยวขอเปิดเสียงในส่วนของเกมนิดนึงนะฮะ อ่ะโอเค ภาพค่อนข้างสวยอีกเกมหนึ่งเลยนะครับสำหรับเกมนี้นะ อ่า ก็เล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับเกมนี้
俺がスライムに見えるのか。
มาแล้วนี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าเมนูหลักของตัวเกมนะครับ ส่วนภาษาก็อย่างที่เห็นเลยว่ามันจะเป็นภาษาจีนนะครับผมอ่าในส่วนของตัวละครเนี่ยเราสามารถสลับสับเปลี่ยนได้ด้วยนะ จะให้มันมายืนตรงนี้นะครับในกดสลับตรงนี้ได้เลยเห็นไหมฮะมันจะมีให้เราสลับอยู่นี่
やっぱり仲間っていいと思えた。
ประมาณนี้นะครับ ปึ๊บอ่าสลับออกมา
頼られているのですね。
นะครับผมเอาเสียงขึ้นหน่อยดีกว่า นะ ดังขึ้นยัง
やっぱり仲間っていいと思えた。
อ่าดังขึ้นมานิดนึงนะครับ โอเคเอาประมาณนี้แล้วกันนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการต่อสู้กันดีกว่านะครับผมก็ กดเข้ามาตรงนี้เลยนะครับผมนี่ตอนนี้ผมผ่านมาที่ด่านนี้ละนะครับด่านที่สองนะครับผมมากดเข้ามาเลยนะครับก็ต่อไปเนี่ยก็คือจะมาเล่น สองขีดห้า นะครับแต่ว่าในส่วนของ สองขีดห้า เนี่ยผมยังสู้ไม่ได้เว้ยเพราะฉะนั้นก็ลองดูบรรยากาศในส่วนของด่าน สองขีดหนึ่ง ไปก่อนแล้วกันนะครับอ่ะกดเข้ามานี่อ่าอันนี้จะเป็นของรางวัลที่เราจะได้นะครับแล้วก็จะมีไอ้เจ้าตรงนี้ด้วยครับแบบเหมือนเป็นดาวอะนะครับผมคือตัวเกมมันจะกำหนดเนาะก็เกมจีนหลายๆเกมก็จะมีเอ่อให้เห็นอยู่แบบนี้นะครับถ้าทำครบอ่าสามอันนี้นะครับก็คือจะได้ของรางวัลตามที่เกมมันกำหนดมาให้ประมาณนั้นนะครับมากดเข้ามาเลย นี่โอเค ระบบการเล่นก็เล่นมาจนถึงด่าน สองขีดหนึ่ง มันจะเปิด auto ให้นะครับแล้วก็เล่นความเร็วอะไรประมาณนั้นนะครับโอเคเดี๋ยวผมปิดในส่วนของ auto นิดนึงนะฮะอันนี้เนี่ยก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นเราสามารถที่จะมาสลับสับเปลี่ยนตัวละครก่อนได้นะครับผมเอาเข้าเอาออกได้นะครับผมมันก็จะมีบอกอยู่ว่าเราจะเอาตัวละครลงได้ทั้งหมดกี่ตัวอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าการแบบสลับสับเปลี่ยน skill เสริมอะไรเงี้ยนะครับเพิ่มเติมเข้าไปนะครับประมาณนี้ประมาณนี้นะเดี๋ยวกดซ่อนอันนี้ก่อนอ่าโอเคถ้าทีมเราจัดโอเคแล้วนะครับแล้วก็กดตรงนี้เลยอ่าเพื่อที่จะให้มันเริ่มต่อสู้นั่นเองนะครับตอนนี้เอาลงได้แค่ห้าเห็นไหมฮะมันจะมีบอกอยู่ ห้าทับห้า ตรงนี้นะครับแล้วก็กดเลย อ่านี่ครับผมจัดการสู้ไปอ่ะเอาความเร็วลงนิดนึงนะครับก็เนี่ยฮะดูดิเห็นไหมภาพสวยไหม เออนะครับมันก็จะมีแบบอันตรง ulti อะไรอย่างงี้นะครับใช้สกิล skill นะครับซึ่งเวลาที่ใช้ skill อะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันจะต้องใช้ mana ตรงนี้ด้วยนะครับมันจะมี mana ขึ้นมาตรงนี้นะฮะ อืม
お休みになって。
อันนี้คือผมเปิด auto ให้มันแบบใช้ skill auto เลยนะครับผม คือเกมมันไม่ได้มีอะไรสลับซับซ้อนมากอ่ะ เพราะฉะนั้นก็กด auto ไปเลยง่ายๆนะครับ นี่ จัดไปเพื่อน นี่นี่ โอ้โอ้โอ้รุนแรงเหมือนกันนะ โอ้โห เกือบตาย เอาดิเพื่อน ตูม นี่ อ่า
今回は何としても活躍し、
นี่ครับผม
目立たねばなりません。
สู้เรียบร้อย อ่า โอเค นะครับ ก็ได้ของรางวัลมาแล้ว เห็นไหมฮะ ตามนี้นะครับผม อืม นั่นคือบรรยากาศนะครับ ในส่วนของการเล่นตัว gameplay นั่นเองนะครับ คร่าวๆ เนาะ เอาให้ดูนะครับ ผมอาจจะยังเล่นไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็เหมือนหลายๆเกมแหละนะครับผม อ่ะ ทีนี้กลับมาที่หน้า เมนูหลักของตัวเกมกันนะครับผม เดี๋ยวไปเปิดกาชาเลยดีกว่าเนาะ เออ จะได้แบบมีตัวละครแบบดีๆนะครับ โอเคครับกาชาเนี่ยมันจะอยู่
やっぱり仲間っていいと思えた。
ตรง ตรงนี้นะ เนี่ยครับ กาชานะครับ กดเข้ามา ปึ๊บ นี่ฮะ ก็ผมสามารถเปิดได้ อ่า โอ้ นี่ไง มีอันนี้เปิดอยู่นะครับ น่าจะได้สิบครั้งนะ มาจัดไปนะครับ สุ่มหาเลย ปึ๊บ มาแล้วครับ นี่ กดเปิดตรงนี้ เปิดหนังสือมาเลยครับ จะเป็นตัวละครอะไรแบบไหนยังไง นี่ ปึ๊บ มาแล้ว ว้าว จัดมาเลยพวก ปึ๊บ อืม ระดับ เอ มาครับ สองดาว เอ้ย ระดับ เอส ว้าว เจ๋งฮะ แค่นี้ก็พอใจแล้วครับผม <laughs> ได้ เอส มาหนึ่งตัวครับ มาเปิดอีก คือถ้าจะเปิดอีกเนี่ย มันจะต้องใช้เจ้านี่เว้ย อ่า สิบ อันนะครับ อันครั้งแรกเนี่ย มันจะลดให้ห้านะ ก็สามารถแบบใช้แค่ห้าอันเปิดได้ แต่ตอนนี้ต้องมีสิบอันแล้วนะครับผม ก็ อ่า เปิดดูอีกสักครั้งแล้วกันมา ลองดู อืม ก็เล่นไปเรื่อยครับ เก็บสะสมนะครับ โดยการแบบ อ่า สะสมได้จากการทำ quest ทำนู่นนี่นั่น เออ ทำภารกิจไปเรื่อยนะครับผม มันก็จะมีมาให้นะฮะ อืม อ่ะ เปิดเสียงหน่อย โอ้ ได้เศษชิ้นส่วนมาเนี่ย อืม โถ่เอ๋ย อ่ะ พอนะครับ ประมาณนี้
やっぱり仲間っていいと思えた。
ทีนี้ก็ เราก็กดเข้ามาดูตัวละครเราได้นะครับ เนี่ยกดเข้ามาตรงนี้นะ อ่า นี่ครับ เห็นไหม อันนี้ก็คือทั้งหมดเลยนะครับ ที่ตัวละครที่เรามีอยู่เนี่ยฮะ ระดับ เอส ได้มาแล้วนะครับ ผมก็ อ่า สามารถที่จะกดคลิกเข้าไปที่ตัวละครตัวนั้นๆนะครับ เพื่อที่จะทำการอัปเกรดได้นะครับผม อ่า อัพเลวงเลเวล อัพนู่นนี่นั่น แต่ว่าอันนี้ยังไม่เปิดนะ เปิด สามขีดหนึ่ง นะครับ ก็อัพอันอื่นที่มันสามารถอัพได้ อย่างเช่นเลเวลตัวละครนี่ครับ อัพไป นี่ฮะ ตันที่สิบนะครับ ถ้าเกิดจะปลดล็อกอีกให้มันเกินไปกว่านั้นนะครับ แล้วก็จะต้องไปหา ของมานะครับ เพื่อที่จะเอามาอัพตัวละครนะครับ มันจะมีอยู่นี่ อย่างเช่นอันนี้ครับ อัพได้แล้ว อ่ะ ผมมีมานะครับ ครบ ผมอัพเลยตัวนี้ ระดับ เอส นะครับ นี่ อ่าเห็นไหมฮะมีเพิ่มขึ้นมาแล้ว นี่ จากแค่เลเวลสิบนะครับก็ตอนนี้จะอัพได้ถึงสามสิบเลยนะครับก็อัพไปนี่ฮะ โอ้จะต้องใช้กี่อันวะเนี่ย อ่ะ โอเคแล้วก็ใช้อ่าอย่างอื่นด้วยแล้วกันนี่ฮะ หมดแล้ว นี่ เอาให้เต็มโอ้ยไม่เต็มว่ะ อันนี้ก็ได้อ่ะโอเคนะครับผมจัดหนักตรงนี้นะครับผม นี่ระดับ S จัดไปเด้เวลาสู้จะได้แบบสุดยอดนะครับตอนนี้สามสิบแล้วตัวละครก็น่าจะเก่งขึ้นแล้วนะครับก็ในส่วนอื่นๆก็เนี่ยครับอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นการอัพสกง skill อะไรนะแต่ว่าเราไม่มีของไงนะครับผมแล้วก็ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการแบบว่ากดอัพตรงนี้กดเข้ามานี่มันจะพาเข้ามาครับอัพตัวละครอัพแบบดาวเพิ่มเติมขึ้นได้นะครับผมจากสามเป็นสี่อะไรประมาณนั้นน่ะนะครับนี่ ก็อันนี้กดเข้ามาเนี่ยเราสามารถรวบรวมได้หมดนะเออคือตัวละครที่เราไม่ได้ใช้กดไปเลยครับ นี่ครับผมรวมไป อ่าเห็นไหมมันก็จะรวมได้นะครับผมรวมไปอีก ปึ๊บนี่ครับผมอ่าคือมันเป็นตัวซ้ำอยู่แล้วคือรวมแบบอ่าครั้งเดียวไปเลยอะไรเงี้ยจอดจบนะครับแค่นั้นอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับ อืมหมดแล้วนะ โอเคนะครับนี่นะก็ตัวละครมีเยอะเมื่อกี้นะครับแต่ว่าเรารวมทีเดียวก็จบจบไปนะครับง่ายๆตัวนี้ก็ระดับ A แล้วเนี่ยอ่าเพิ่มเลเวลหน่อยแล้วกันเอามาเก็บเก็บไว้นะครับเปิดได้ใช้ ชึบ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 อ่ะสิบ จัดไปโอเคเรียบร้อย นี่ ชอบชอบเกมนี้ภาพสวยเหมือนกันนะครับผม โอเคเรียบร้อยนะฮะก็ทีนี้เราก็มาจัดทีมนิดนึงนะครับเมื่อกี้นี้เนาะเนี่ยครับกดเข้ามาตรงนี้อ่าจัดทีมหน่อยนะครับก็เอาแบบว่าเอ่อ
やっぱり仲間っていいと思えた。
ตัวเจ๋งๆลงหน่อยนะครับผมเอาตัวไหนลงอ่ะ อ่าระดับ S อ่าเอาลงไม่ได้วะเอานี่ไง อ่าแล้วก็ สลับกันสลับกัน ตัวไหนดีล่ะ A A A ตัวนี้นะผมว่า เอาอ๋อแทนไม่ได้อันนี้น่าจะเป็นตัวหลักนะครับ ไม่งั้นก็แทนตัวไหนดีล่ะ เอาตัวนี้แล้วกัน นี่ อ่ะโอเคเรียบร้อยนะครับผมอ่ะก็ถ้าเราพอใจแล้วแล้วก็เอาแค่นี้นะครับผมแล้วก็กด อ่าเรียบร้อยนะครับประมาณนี้นะ
やっぱり仲間っていいと思えた。
อืมในส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบพวกความสำเร็จต่างๆเห็นไหมไอ้สมุดอันนี้ที่เราได้มานะครับนี่ อ่าเฮ้ยเก็บสะสมครบแล้วอ่ะ เปิดได้อีกแล้วเนี่ย อ่ะเปิดอีกอันนี้ เปิดกาชาได้อีกนะครับเดี๋ยวเราไปลองลุ้นกันดีกว่าเฮ้ย
やっぱり仲間っていいと思えた。
ครบหรือยังวะ อ่าอ๋อผมใช้ไปอันนึงไงโอ้เสียดายไม่งั้นเปิดสิบได้แล้ว
やっぱり仲間っていいと思えた。
โอ้โหนะฮะแล้วก็ในส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นตัวสลามนั่นเองนะฮะนี่เราสามารถมาอัพกรอัพเกรดนะครับก็เรียกว่าเป็นตัวหลักอะนะฮะอัพอ่าสกง skill อะไรอย่างเงี้ยนะครับอัพเกรดได้นะครับแล้วก็อ่าเปลี่ยนตรงนี้ได้ด้วยนะนี่ครับผม แต่ถ้าจะเปลี่ยนแบบจริงๆเนี่ยถ้าเราเอ่อจะเอาไปออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยนะครับแต่ต้องมาลองเปิดจากตรงนี้ดูนะครับผมซึ่งผมไม่มีนะครับใช้ดาวนะในการเปิดนะก็เป็นการแบบเติมงเติมเงินประมาณนั้นนะครับแต่ว่าลองเปลี่ยนได้นะ เปลี่ยนตรงนี้ได้เลยเนี่ยอย่างนี้ครับ นะคร่าวๆคร่าวๆนะครับผมส่วนเมนูอื่นๆก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นซองจดหมายที่จะมีของมาแจกแล้วก็พวกเอ่ออะไรอะ
やっぱり仲間っていいと思えた。
ภารกิจต่างๆนะครับที่ตัวเกมมันมีมาให้ทำนะครับก็ตรงนี้ก็จะมีข่าวสารต่างๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมอืม นะประมาณนี้ส่วนเออจริงๆเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันจะมีสองอันนะแบ่งแยกเป็นซ้ายขวานะครับเนี่ยขวาก็คือเข้ามาดูตัวละครเนาะส่วนนี้ก็คือจะเป็นการแบบรวมนะครับเนี่ยรวมตัวละครแบบอะไรเงี้ยนะฮะ
やっぱり仲間って。
ซึ่งก็อัพกงอัปเกรดรวมอะไรประมาณนั้นน่ะเห็นไหมฮะเนี่ยตัวระดับ A จะต้องใช้เอ่อลองตัวนี้ดิสองดาวมารวมใส่กันแบบนี้ครับอัพเข้าไปนี่ อ่ะจัดไปเลย นี่ฮะประมาณนี้เห็นไหมครับ อืมมันก็จะเพิ่มดาวขึ้นมาประมาณนี้ เออนะครับยังไงก็ลองเข้ามาดูแล้วกันนะครับผม
やっぱり仲間っていいと思えた。
ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองไปสู้อีกรอบหนึ่งนะครับว่าจะเป็นยังไงนะส่วนด้านล่างตัวนี้ก็เป็นแบบเมนูแบบร้านค้าขายของกันเนาะนะครับเนี่ย
やっぱり
กดเข้ามาอันนี้ก็เป็นความสำเร็จพามาดูแล้วนะครับ
やっぱり仲間っていいと思えた。
ส่วนอันนี้ยังเข้าไม่ได้นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าเรานะครับผมแค่นั้นแหละไม่ได้มีอะไรสลับซับซ้อนอะไรมากมายเฮ้ยอันนี้เปิดได้ปะ อ๋อ เป็นเหมือนตัวละครเหรอ ผมได้ซ้ำมาวะเนี่ย ตัวละครระดับ S อีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งมีอยู่แล้วไงที่เปิดมาได้ก่อนหน้านี้นึกออกปะ
やっぱり仲間っていいと思えた。
เออเนี่ย สรุปมันซ้ำกันเว้ย <laughs> เอามาใส่กันได้อีกปะวะเออเนี่ยต้องมีอีกตัวหนึ่งนะครับเสียดายเนาะ
やっぱり仲間っていいと思えた。
เออน่าจะเปิดได้เป็นตัวอื่นเอามาเข้าไปด่านต่อเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองด่านอ่านี่ฮะ สองขีดห้า นะครับมาจัดไปดูซิว่าจะเป็นไงจะสู้ได้หรือเปล่าเออรอบนี้ แล้วก็จะเร่งความเร็วไปเลย ในส่วนของอ่ามุมกล้องเนี่ยเราสามารถหมุนได้นะผมลืมบอกไปนะครับอ่ะก็ตัวละครตามนี้เนาะอุ้ยเอากดออกทำไมวะ อ่าเอาลงไปนะครับ จัดไปเลยฮะเอาตัวละครตามนี้เลยนะครับเวลาสู้อย่างเงี้ยนะฮะ เนี่ยมุมมองนะครับเนี่ยเราหมุนได้แบบนี้นะครับเห็นไหม อืม แล้วก็ตรงในส่วนของอ่าเวลาที่มันใช้ cutscene อะไรแบบนี้นะครับเราสามารถกดข้ามได้เนี่ยฮะกดข้ามได้ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากจะดูนะครับอ่าเร่งความเร็วด้วยนะครับจะได้รวดเร็วนิดนึง จัดไป นี่น่าจะได้อยู่นะรอบนี้โอเคอุ้ยครั้งเดียวจอดตัวระดับ S ผม อืมแต่ตัวอื่นยังไม่ได้อัพไง
首を洗ってま。
เออ ตูมสบายแล้วอันนี้ จัดไปเพื่อนนี่ตัวใหม่ที่ลงมานี่แน่ จัดไปดิครับระดับ S แรงครับผมนี่
俺が勝つさ。
อ๋อ โอเคครับผ่านแล้วเรียบร้อยนะฮะ <laughs> เอาละนะครับก็เลเวลเก้าแล้ว นี่ เดี๋ยวมันยังมีอะไรอีกหลายอย่างนะครับที่มันจะค่อยๆปลดล็อกมานะครับผมก็ลองลองเล่นไปนะครับส่วนตัวคลิปนี้เนี่ยผมจะเอาไว้ประมาณเท่านี้นะ มาแนะนำแบบบรรยากาศตัวเกมคร่าวๆนะครับผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยกันละกันนะครับใครสนใจก็ไปโหลดได้เลยนะลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนั่นเองนะครับยังไงคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยกันละกันนะครับว่าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะไปละคลิปนี้สวัสดีทุกคนครับ
やっぱり仲間っていいと思えた。